สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องแบ่งปันแนวทางคนชอบตัวเลข วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์หุ้นฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ 28 มีนาคม 2563 นะคะ วันนี้ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะแอดก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่ได้ค่าขนมได้ค่ากับข้าวกันนะคะ และวันนี้เช่นเคยนะคะ เราก็จะมาคำนวณจากสถิติย้อนหลังนะคะ รวบรวมมาไว้ให้ในตารางตรงนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เราสนับสนุนให้ท่านอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลตามรัฐนั้นๆเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ในตารางของเราก็จะมี 709 และกำลังวันวันเสาร์วันนี้นะคะ ก็จะมี ขออภัยนะคะ 9847 โดยทุกท่านสามารถจับคู่เองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือท่านใดที่จับคู่ไม่เป็นก็สามารถดูตามที่แอดได้จับไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วในวันนี้ ก็จะมี10 12 และชุด 3 ตัวในวันนี้นะคะก็จะมี 097 และในวันนี้นะคะก็ ให้ระวังเบิ้ลกันไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีเสมอมานะคะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะก็กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ